มะล่มพัดบังพี่ จะว่าล่ม จะเรียกพัดเป็นล่มไม่ล่ม
Action มีไป มีไปเลยมี ไปอีกไปอีกไปอีก โอเคครับ โอเคพร้อม4 3 2 action หาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
Donation for the people in the kids in Thailand. Donation some money. คนไทยชาวต่างชาตินะครับ มีน้ำใจนะครับ เมืองไทยสมายคลับนะครับ ใช่ Donation for the children. Don't forget.
ขอที่ขอที่ขอที่ ได้นะเดินแค่บอล ใจ การหันไปเห็นเขา ได้อ้าวดูดิ มองกัน รับตังค์ทอนนิดนึงกัน มองก่อนเก็บตังค์ทอนก่อนนะ นิดนึง
หลบหน่อยครับหลบหน่อย
เออเฮ้ย
เดินหน่อยจ้า
Donation some money.
เรื่อง
พอก่อนนะก่อนนะ
ภาษาอังกฤษ